เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่ว่าด้วยจริยธรรมว่าด้วยเรื่องขององค์กรอิสระเนี่ยดูเหมือนตอนนี้จะถอยแล้ว แต่เบื้องหลังการถอยนั้นมีเรื่องใหญ่ๆอยู่ข้างหลังเยอะแยะหมด มีรอยปริบางส่วนของพรรคร่วมรัฐบาล มีฝั่งตรงข้ามที่อาศัยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจ้องที่จะล้มกระดาน
ครับ
เป็นเหตุผลใหญ่ต้องถอยครับ
อ่ะ
นี่
ต้องถอยครับ
นี่เป็นปรากฏการณ์แรกของการร่วมรัฐบาลที่มีนายกอิงแพทองธารเป็นผู้นำรัฐบาลและรอยร้าวจากเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือรอยร้าวแรกที่พรรคร่วมแสดงออกครับ
ครับ
การเมืองที่พี่
อืม
อืม
วีบอกเนี่ย
ครับ
มันช่วงนี้มันทุกฤดูครับ
ตัวดูกันตัวดู
คือทุกฤดูการเมืองหน้าร้อนก็หนาวหน้าฝนก็ร้อนนะเพราะการเมืองคือความไม่นิ่งไม่
อ่า
เออ
แน่นอนและที่พี่โอกับพี่วีบอกเนี่ยพรรคร่วมมีรอยร้าวนั่นคือการช่วงชิงการนำ
อืม
อ๋อมันธรรมชาติการเมืองไหม
คือ ธรรมชาติการเมือง
ในฐานะที่พี่ช้างเนี่ยทำข่าวการเมืองมาหกสิบปีเนี่ยไอ้นี่ธรรมชาติเลยเหรอ
ธรรมชาติ ธรรมชาติเพราะว่าทุกคนคิดถึงว่าหนึ่งเนี่ยเอ๊ะถ้าคนนี้หลุดจะมาถึงฉันไหม
ธรรมชาตินะ อ
อ่า
และอันที่หนึ่งนะอันที่สองเนี่ย
๋อ ทุกคนคิดหมด
ถ้า คิดหมดสิคนมีโอกาส
เออใช่
อืม
คนมีโอกาสนักการเมืองนะพี่พี่โอพี่วี
ใช่ใช่
คนหนึ่งอะสมาชิกพรรคอยากเป็นผู้สมัครสส
ผู้สมาชิกพรรคอยาก
อ่า
อ่า
เป็นสส
อ่า
สสอยากเป็น
สสสต้องเอาชนะพรรคอื่นให้เป็นสส
อ่า
อืม
ได้เป็นสสเสร็จ
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นรัฐมนตรีถ้าไม่ได้รัฐมนตรีอยากเป็นเลขาพรรคเลขารัฐมนตรี
เออ
เออ
ถ้าไม่ได้เลขารัฐมนตรีอยากเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีถ้าไม่ได้ทั้งหมดอยากเป็นประธานกรรมาธิการ
อ่า
และในส่วนหัวหน้าพรรคเป้าหมายสำคัญสำคัญสุดๆของหัวหน้าพรรคคือ
อ๋อ
นายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีเพราะถ้าหลุดจากนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ย
อ่า ครับ
คนต่อไปคือคุณอนุทิน
ชาญวีรกูล
คุณพีรพันธ์
อ่า
ใครอีก
แล้วก็ลุงป้อมก่อน
หมดแล้ว ไม่ฝั่งพรรคร่วมพรรคร่วมเนี่ยใช่ไหมคุณหนูอนุทิน
ฝั่งรัฐบาลใช่ใช่ ต้อง
พีรพันธ์
แล้วก็คุณจุรินทร์
คุณจุลินทร์
แต่คุณจุรินทร์เป็นฝ่ายค้านในรัฐบาล
สี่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 เสียง
คุณจุรินทร์ไม่ไม่รับเป็นประธานเพราะฉะนั้นต้องดูนะฮะเรื่องของ
เออ
ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้นี่นี่มาดูใครค้านใครหนุนนะครับ
ครับ อ่า
เมื่อก่อนเพื่อไทยทางฝั่งนี้นี่ที่เห็นด้วยตอนนี้มีแค่นี้
ครับ
ประชาชาติไปหรือยัง
ประชาชาติเนี่ยเขาก็ตอนนี้ถอยแล้ว
ถอยแล้วนะ
ถอยแล้วเรื่องพอมีจริยธรรมเป็นเรื่องนั้นนะ
เออ
อืม
แล้วก็เรื่องความเดือดร้อนของประชาชน
เป็นที่ตั้งเอาก่อน
พรรคประชาชนก็เพิ่งถอย
ประชาชนก็ถอยแล้วนะ
ถอยแล้วประกาศถอย
ตอนนี้ต้องบอกว่าถอยกันหมดแล้วครับ
อ่ะตอนนี้ผมบอกพี่โอพี่วีนะใครจะแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ใครจะนักการเมืองหน้าไหนจะบอกว่าฉันจะยื่นแก้รัฐธรรมนูญในเมื่อน้ำท่วมเป็นไง
โอ้จบเลย
ความเดือดร้อนไหม
ประชาชนจะด่าเอาว่าตกลงคุณเอาเรื่องคุณมาเป็นเรื่องแรกใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
เรื่องประชาชนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ตอนนี้บ้านไม่มีจะอยู่น้ำไม่มีจะกินข้าวไม่มีรับประทานเนี่ย
อ่า อ่า และ
เออ
ทำไมไม่แก้ก่อน
นั่นนะนั่นอันที่หนึ่งนะ
อืม
อันที่สองเนี่ยนะในช่วงสามวันที่ผ่านมายี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะ
อ่า
หยิบไป
พี่โอพี่วีจะเห็นภาพคนไปกดเงิน
โอ้ เออ
แล้วคนก็ไปกดเงินก็แซ่ซอง
เออ
เต็มเลย
นายกอิง
เออ
ขอบคุณนายกอิง
นี่บางคนน้ำตาไหลนะ
อ่า
รัฐบาลได้เสียงครับ
อ่า
บางคนบางคนน้ำตาไหลเนื่องจากว่ามีเจ้าหนี้ยืนข้างหลัง
คือคือผมก็เอ๊ะขอบคุณนายกอิงลืมอดีตนายกเศรษฐาไปหมดแล้ว
เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแน่นอนครับผู้สื่อข่าวถามท่านรองภูมิธรรม
ลืมลืมลืม อืม
ครับ
ถามท่านรัฐมนตรีชูศักดิ์ แต่ที่ต้องถามคือถามนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องให้ที่อยู่ในสภาไปนะคะรัฐบาลต้องทำงานให้พี่น้องประชาชนก่อนค่ะ
จะมีบางพรรคกลับลำแล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกมันจะแก้แต่ก็ไม่แก้เช่นพรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติ
ไม่ได้กลับลำไม่ได้กลับลำครับบอกว่าไปทำงานให้กับ พี่น้องประชาชนก่อน
ก็คือยังแก้อยู่ใช่ไหมคะท่าน
ต้องคุยต้องพูดคุยกันต้องพูดคุยกันนะคะคือจริงๆแล้วจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้นักข่าวถามแบบนี้นะคะในเรื่องว่าของการกลับลำเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าห้องครม.เรามีการคุยกันทั้งก่อนและหลังประชุมนะคะแล้วก็ถามความคิดเห็นเลยว่ายังไงเข้าใจค่ะว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ยถูกตัดบางคำพูดมันจะทำให้รู้สึกว่ากลับลำหรือไม่เห็นด้วยได้แต่ความจริงแล้วเราคุยกันหลังไมค์เราเข้าใจอยู่แล้วค่ะเมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านท่านท่านรองนายกหลายๆท่านนะคะแล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคด้วยรัฐมนตรีด้วยนะคะอันนี้ก็อยากจะบอกว่า ถ้ารัฐบาลมั่นคงเสถียรภาพการเมืองมั่นคงประเทศชาติก็มั่นคงไปด้วยอันนี้นักข่าวก็ต้องช่วยกันในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
คำถามนั้นน่ะจี้ใจดำครับ
อ่า
ดำออก
จี้ใจดำจึงออกอย่าถามแบบยุแยง
อ่า
เอาเลย
ก็นักข่าว
ถูกไหม
ถูกถูก
ไปถามเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเขาขัดแย้งกันเหรอ
มีการมีการกลับลำกลับลำกลับลำ
แสดงว่า
อ่า
และก็พุ่งตรงไปที่คุณหนูอนุทินยืน
อ่า
อ่า
ยืนอยู่ด้วยตรงนั้นเลย
ครับ
แสดงว่านักข่าวรู้ว่า
อืม
ตอนประชุมครม.เนี่ยมีการพูดคุยกันถึงเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
สามสิบนาที
อันนี้
เห็นไหม
สามสิบนาที
อันนี้อันนี้เป็นคำตอบที่เหี่ยวครั้งแรก
ใช่
ต้องเรียกว่าเหี่ยวครั้งแรกนะ
คือที่หลังประชุมครม.สามสิบนาทีแกนนำพรรคร่วมคุยกันเสร็จแล้วพอตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยของเพื่อไทยประชุมสส
อ่า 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 ครับ
อ่า
ประกาศเลยถอย
ถอย
วันอังคารที่ผ่านมาถอยเลย
ฟึ่มเลยก่อนหน้านั้นน่ะชิดไอ้ชัยชนกอะนะชัยชนกอะแถลงปึ้
อืม
เออ
งเลยนะ
แถลงมติของมติของ
เข้มแข็งเลย
พรรคภูมิใจไทย
ของพรรค เข้มแข็งเลยนะ
เข้มแข็งมากนะ
คุณคุณดูท่าทีมา
เหมือน มันดูอารมณ์เพราะเพื่อไทยประกาศหลังภูมิใจไทย
อ่า
อืม
ดูเหมือนว่าโดนแรงกดดันจากภูมิใจไทย
เมื่อกี้ผมบอกแล้วไงช่วงชิงการนำ
ช่วงชิงแต่จริงๆแล้วเนี่ยระดับแกนนำเขาอาจจะ
ใช่
ครับ
คุยเชิงลับกันแล้วนะ
อืม
เอาพี่วีลองลองไล่เลียงดูนะถ้านายกเรียกประชุมสามสิบนาทีในการประชุมครม.
เออ
กลับมาปึ้มนักข่าวถามปั้งเข้าไปคุณอนุทินตอบว่าไงอนุทินบอกไม่มีกับลำไม่มีกับลำเมื่อกี้ก็ก็ได้คุยกันแล้ว
เออ ผมผม เพื่อภูมิใจไทยไม่ใช่คนแรกที่เสนอ
ไม่ได้คนเริ่ม
อ่าเห็นไหม
ไม่ใช่คนเริ่ม
แล้วก็ไม่ใช่คนเริ่มแล้วพรรคไหนล่ะนักข่าวถาม
เนี่ยเออพรรคไหนล่ะพอปึ้มเสร็จหลังจากนั้นช่วงบ่ายใช่ไหม
อ่า
พรรคแถลงท่าทีเรื่อง จริยธรรม
เสร็จแล้วตอนเย็นเพื่อไทยแถลง
เห็นไหมล่ะ
คือต่อกันเลยนะ
เออ
ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลถอยทั้งหมดเพราะแรงกดดันจากภูมิใจไทยว่า
ถ้าถ้าเป็นดนตรีนะคลื่นเนี้ยระนาดลูกเนี้ยนะเล่นกันคนละคีย์
มัน ผมว่า พี่วีไม่ใช่แรงกดดันเฉพาะภูมิใจไทยมันมีแรงกดดันหลายเรื่อง
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวค่อยๆคลี่กัน
เออ มันดูที่ว่าเพื่อไทยถอยสุดซอยแล้วถอยครึ่งซอย
อ่า
อ่า
แต่ถ้าดูตอนนี้คิดว่าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเนี่ยยังอยู่ในความคิด
อยู่ในความคิด
แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงปลายปลายเทอมหรือเปล่า
คือตอนนี้เวลามันไม่ได้
เวลาไม่ได้
อืม
เวลามันไม่ได้เนี่ยคนกำลังเดือดร้อน
ครับ
อันที่หนึ่งที่บอกนะอันที่สองคนกำลังชื่นชม
อืม
ครับ
อืม
เรื่องของได้เงินหมื่นเนี่ยนะ
ได้เงินหมื่น
ใช่พูดง่ายๆคือสะพานมันกำลังไปดีอยู่แล้ว
เอ
เออ
อ
คุณยกสะพานออกเนี่ยสะ
อ่า
อ่ะ
พานก็ร่วงดิ
สาเหตุของการถอยนะมีสองสามสาเหตุใหญ่นะเมื่อกี้บางส่วนก็พี่ช้างพี่โอพูดแล้ว
อ่า อ่า
อันแรกเลยรัฐบาลจำเป็นต้องอยู่ต่อ
อ่ะอยู่ต่อก็ยังแก้รัฐธรรมนูญช้าหน่อยก็ได้
ช้าหน่อยก็ได้
แก้รัฐธรรมนูญไม่มีเหตุผลเลยแก้รัฐธรรมนูญยิ่งทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่อยู่ต่อก็ได้นะ
อ่า ก็อยู่สั้นลงถ้าแก้เร็วสั้นไหม
อ่า อ่า ใช่
ต้องอยู่ให้ครบเทอมคือทั้งพรรคร่วมทุกคนเนี่ยต้องอยู่ให้ครบเหตุผลเพราะอะไรกอดกันไปเนี่ยผลการเลือกตั้งล่าสุดปีหกเนี่ย
อืม อ่า อ่า อืม
นะสิบสี่พฤษภาคมหกเนี่ยไม่ใช่ผู้ชนะ
เป็นลำดับสอง
นับสอง
อืม
เออไม่การันตีว่าอนาคตจะรับการชนะด้วยนะถึงว่าเลือกตั้งตอนนี้ไม่การันตีนะ
โอ้ไม่มี ไม่การันตี
เอานี่พี่
ต่อให้แจกเงินหมื่นยังไม่การันตีนะ
แจกเงินหมื่นเป็นโอกาสที่จะช่วงชิงคะแนนความนิยมกลับมา
อ่า
แล้วก็เรื่องของการแก้ไขน้ำท่วมตัวนี้
ถูกอ่า
อ่ะ การกุมกลไกรัฐเนี่ยสามารถสร้างความได้เปรียบได้มากกว่าเพราะ
ยังไม่สมบูรณ์ แต่
คุมไปก่อน
คือยังคุมไม่สมบูรณ์
ยังคงไม่สมบูรณ์ใช่
เพราะเราพูดตลอดนะสามปอเนี่ยสิบ
ฮะ
สิบปีนะสามปอสิบปี
โอ้ สามปอนี่เก้าปีโยกย้ายสิบแปดหน
สิบแปดหนเนี่ยถึงซีไหนเนี่ย
คุณ
ผมว่าถึงสี่หก
คุณคุณเกินไปนับขนาดนั้นละเอียดเลย
อ้าว
สิบแปดหนปีสองหนไงปีสองหน
อ้าวนับละเอียด ปีหนึ่งสองหนเขาเรียกโยกย้ายประจำปีกับโยกย้ายกลางปี
อ๋อ
เออ
เพราะฉะนั้นเก้าปีมันสิบแปดหน
ปีสองหน สิบแปดหน
มันโยกย้ายนอกฤดูกาลก็มี
แต่ละหนทั้งข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนไอ้นี่เนี่ยไม่ต่ำกว่าเป็นไม่ต่ำกว่าร้อยคน
เอาประจำไง
อืม
คือตอนนี้ถ้านับมาตั้งแต่
ลึก
สี่หก จนถึง สี่สิบเอ็ด เนี่ย
อะไร
คนของสามปอหมดครับ
อีกอันหนึ่งคือเป็นเรื่องของตอนนี้เพื่อไทยอยู่ในช่วงของสร้างภาพลักษณ์เพราะ
อ่า
นะ
ต้องบอกว่าตอนที่ข้ามขั้ว
อืม
จะตั้งรัฐข้ามขั้วโอ้เครดิตถูกทำลายไปพอสมควรนะ
ครับ
อืม
คือเขาคาดหวังว่าจะจับมือกับก้าวไกลไง
เพื่อไทยเพื่อไทย
ทำละ สร้างภาพลักษณ์เรื่องอะไร
อะไรนะ
จะสร้างภาพลักษณ์เรื่องอะไร
ก็เนี่ยเรื่อง
ต้องแก้ใหม่
ภัยพิบัติต่างๆฟื้นฟูอะไรเนี่ยว่า
อ่า ไม่เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่ภาพลักษณ์ในการหาเสียง
อ่าใช่
อืม
แต่การแก้ไขปัญหา
ครับ
นะ ให้พี่น้องประชาชนและแก้เศรษฐกิจนั่นคือสิ่งที่เพื่อไทยต้องทำ
คือต้องตอบโจทย์ได้ว่าการข้ามขั้วของ
ถูก
อ่า
เพื่อไทยนั้นทำคุณูปการให้กับประชาชน
ถูก
อืม
สร้างเรื่องนี้เดียวให้เห็นเชิงประจักษ์
เพราะเพื่อไทยเนี่ยต้องคิดว่าต้องทำให้ประชาชนเห็นแบบพี่วีว่าคือได้อำนาจรัฐแล้วแก้ไขปัญหาประชาชน
เออ